สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ผมมีสินค้ามาใหม่นะครับ เป็นสินค้าที่ เหมาะสำหรับการเกษตรที่ใช้กับ พวกสวนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสวนทุเรียนสวน มังคุดลำไยนะครับ หรือว่าจะสูบน้ำแบบว่า ตามห้วยตามคลอง หน่วยงานราชการที่ใช้งานพวกนี้นะครับ เหมาะสำหรับที่จะเอาไปใช้ กับ พวกสวนเกษตรกรนะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอบอกเลยว่าปั๊มตัวนี้เป็นปั๊ม ชนเครื่องนะครับใช้ยอยนะครับ เป็นตัวขับเคลื่อนโดยตรงจากเครื่องยนต์ไปสู่ปั๊ม นะครับ สู่ปั๊ม เครื่องยนต์ที่เราใช้ขนาดนี้นี่จะเป็นเครื่องขนาดอย่างน้อย ก็ 125 อัพขึ้นไปนะครับ เป็น 125 แรงม้า นะครับ ชนกับปั๊มเวียนหัวนะครับ ต้องใช้กับปั๊มเวียนหัวโดยเฉพาะเพราะว่าใช้ยอยโดยตรงนะครับ ไม่ใช่ระบบสายพาน ถ้าสายพานก็ต้องตั้งอีกระบบหนึ่งนะครับ แต่ตัวนี้เหมาะมันเป็นสำหรับยอยโดยตรงนะครับ เวียนขวานะครับ เวียนขวา และกำลังจะดีมากกำลังไม่ตกนะ กำลังไม่ตกนะครับ สูบน้ำพื้นที่ราบ นะครับ ประมาณ100-200 เมตรนะครับ ส่วนขึ้นเนินก็ประมาณ 40 เมตรถึง 45 เมตร ขึ้นเนินสูงนะครับ ใช้ดีครับเหมาะตรงนี้ครับ ส่วนเครื่องนะครับ ก็จะเป็นเครื่องของแมกนัมนะครับ เป็นเครื่อง 125 แรงม้า จะเป็น 140 155 เราก็มีจำหน่ายให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง หลายยี่ห้อหลายรุ่นเรามีมากก็ได้ เป็นเครื่องคาวามากก็ได้นะครับ เป็นรุ่น 125 นะครับ 125 ขนาด แรงม้าขั้นต่ำ ชนปั๊มนะครับ เราออกแบบมาเพื่อลากจูงโดยเฉพาะต่อกับรถยนต์นะครับ ใส่ซองผานแล้วก็วิ่ง ส่วนปั๊มนั้นก็จะเป็น 3 นิ้วส่วนปั๊มนั้นก็จะเป็นใช้3 นิ้วนะครับ 3 นิ้ว 3 ออก 3 นะครับ ดูด 3 ออก 3 นะครับ เราก็หันทางนี้ไปทางด้านซ้ายด้านขวาได้หมดนะครับเราเวลาเราต่อนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่าง sample ให้ดูเฉยๆนะครับ จะมาทางด้านซ้ายด้านขวาได้หมดนะครับ
ชุดแท่นนะ
เหล็กที่เราใช้ทำราง แท่นเครื่องยนต์เราใช้เหล็ก ตัว C นะครับ แบบหนา ตัว C แบบหนานะครับ สามารถ ของเราทำก็จะเป็นเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเราเจาะรูนะครับ เจาะรูเห็นไหมครับ เจาะรูเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเลื่อนขยับขยาย มาข้างหน้ามาหลังได้หมดนะครับ เราทำ เหลือไว้เรียบร้อยหมดนะครับ ทุกอย่าง นะครับ เพลาส่วนเพลาล้อเรา ก็ใช้เพลาตันนะครับ นิ้วครึ่ง เพลาก็เพลาเราเพลาตันนิ้วครึ่งยางก็ยางเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับเพลานิ้วครึ่งนะครับ เป็นยางเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้เราทำออกมา ได้สองรุ่นมีทั้งรุ่นมือหมุนและรุ่นไดสตาร์ทนะครับ นี่ตัวนี้ใส่สำหรับแบตเตอรี่โดยตรงนะครับ เราทำออกแบบไว้เผื่อ ถ้าลูกค้าต้องการอยากจะได้แบตเตอรี่ เราก็ทำที่ใส่แบตเตอรี่ไว้ให้เรียบร้อยนะครับ เรามีได้ทั้งสองรุ่นทั้งแบตเตอรี่และมือหมุนนะครับ อันนี้เป็นรุ่นมือหมุนนะครับ ที่เราใช้งานอยู่เป็นรุ่นมือหมุน ถ้าไดสตาร์ท เราก็สั่งจะเอาแบบไดสตาร์ทหรือมือหมุนก็ได้ เรามีแบตเตอรี่ไว้สำรอง ทำแบตเตอรี่ไว้นะครับ พวก ที่เราทำนี้เราไม่ได้รวมแบตเตอรี่ด้วยนะครับ เราทำแค่ปั๊มให้ดู กับเครื่องยนต์ชนปั๊มให้ดูแค่นั้นนะครับ เราออกแบบเพื่อไดสตาร์ทโดยตรงเลย ส่วนราคานะครับ ส่วนราคา โทรสอบถามมาได้นะครับ ที่เบอร์ นะครับ 081-120-6955 แล้วก็เบอร์ก่อน 27545665 นะครับ มี2เบอร์ นะครับ โทรสอบถามราคามาได้เลยครับ ชอบเครื่องรุ่นไหน รุ่นใหญ่รุ่นเล็กมีให้หมดนะครับ เรามีบริการส่งทั่วไทยนะครับ ส่งไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางได้เลยนะครับ ขอบพระคุณมากครับที่ให้ความกรุณาอุดหนุนมานะ ที่ร้านเรานะครับกงจักรการเกษตรเลิงนกทาสวัสดีครับ